สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็ทักทายพี่น้อง FC ยามเช้าครับ เช้าที่บรรยากาศที่ค่อนข้างจะเย็นๆพี่น้องจักหน่อยนะครับ กับผมก็อยู่บริเวณโรงดินปลูกคือเก่าพี่น้องก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่บริเวณโรงดินปลูก <coughs> ช่วงนี้ก็งานเร่งพี่น้อง อาจจะไม่ได้พา FC ไป ข้างนอกนะครับ กับเบิ้งบรรยากาศโรงดินปูไปก่อนนะครับพี่น้อง FC ครับ มีโอกาส ก็จะพาพี่น้อง FC นี่นะครับ ไปทั่วข้างนอกอยู่นะครับไปเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกเข้านะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ หนาวๆเย็นๆจักหน่อยพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้นะครับ ดินปลูกนี่นะครับขายดีนะครับ คือมันเป็นหน้าขายว่าซั่นไปนะครับมันเป็นหน้าขายมัน คือยามหนาวนี่ครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนี่ วิถีชีวิตคนบ้านเฮานะครับหรือว่า ประเทศเฮานี่แหละนะครับก็สิ มักปลูกผักนะครับ บางคนก็ปลูกขายบางคนก็ปลูกกินนะครับ มันก็เลยทำให้ มีงานเฮ็ด ยอดขายก็เลยดีกว่าทุกช่วง ก็ต้องเฮ็ดเอาพี่น้อง ยามมันมีก็ต้องขยันเอาครับต้องทำครับแต่เวลาที่มันไม่มีนี่นะครับ จะโหยหาบ่ได้ครับ ฉะนั้นเราต้องใช้เวลาให้คุ้มนะครับ ใส่เวลาให้มันเกิดประโยชน์นะครับช่วงไหนที่ขายได้ขายดีเราก็ต้องขยันขึ้น ช่วงไหนที่ว่ามันเงียบ เราก็ต้องอดทนครับ มันเป็นธรรมดาครับเหมือนกับชีวิตคนพี่น้อง เวลาเรากำลังขึ้นนะครับ คนอาจจะมองว่า เราดีแล้วนะครับเฮา คือเก่งแท้นะครับคำเยินยออาจสิเข้ามาหลายครับ อาจจะชมเรานะ ว่าเราเก่งจังเลยเราสามารถทำนั่นทำนี่ได้ <coughs> เราขายของดีนะครับ อย่าหลงระเริงพี่น้อง ชีวิตคนเรานี่มันไม่มีอะไรแน่นอนครับ เราอย่าคิดว่าเราขึ้นไปสุดแล้วเราจะไม่ลงนะพี่น้อง อย่ามันบ่ค้างฟ้าเด้ ชีวิตคนเฮาคือกันครับ ยอดขายขายของเหมือนกันครับ วันนี้เดือนนี้นี่นะครับ คุณอาจจะขายได้ครับ แต่วันพรุ่งนี้เดือนต่อไปล่ะ มันบ่แน่นอนดีๆครับ เพราะอย่าไปคิดครับว่าบั้งไฟสิขึ้นสูงตลอด บั้งไฟมันขึ้นไปสูงบ่ได้ก็สร้างพี่น้อง มันก็กลับลงมาหม้องเก่าคือกันนะครับ เหมือนกับชีวิตคนนี่แหละ ยามขึ้นสูงนี่อย่าเหลิงครับยามลงนี่อย่าท้อ บ่แม่นว่า สิให้ขยันแต่ เวลาตอนขึ้นเด้พี่น้องตอนลงนี่ ก็ต้องขยัน เบิ่งคือกันว่า ขยันคิดคือกันว่าเฮาสิลงแบบใดเฮาสิบ่เจ็บครับ ผมนี่ เคยผ่านมาหลายพี่น้อง เวลาขายดีมันก็แม่นอยู่พี่น้อง ขายดีนี่ขายดีคักขายของ แต่เวลาที่มันขายไม่ดีนะ บางครั้งนี่เทียบเอาพี่น้อง บ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาทก็มีเดะครับ เหมือนกันนะครับ กับเวลาที่ยามเรามีนะ จกหาไสก็เต็มกระเป๋าพี่น้อง ไปเอานำไผก็ได้ ไปค้นไสก็พ้อแต่เงิน แต่เวลาที่มันหมดล่ะครับ พี่น้องครับ ไม่มีใครคิดครับ เวลาที่มันหมดนี่มันหมดจุดปุดเลยเดะ เหมือนกันกับชีวิตคนนี่แหละนะครับ ยามมันหมดมันก็หมดคักหมดแน่พี่น้อง ฉะนั้นแล้วเวลาขึ้นนี่นะครับ อย่าเหลิงนะครับ เวลาลงนี่ ก็ต้องซ้อมลงอย่าท้อครับ ชีวิตคนเรามันไม่ต่างอะไรกับบั้งไฟ <coughs> ไม่ต่างจากพลุที่กำลังจุดแสงสว่างไสวให้มันดูสวยงาม เวลามันขึ้นนะ แต่คนส่วนมาก ก็จะยินดีกับตอนที่มันขึ้นพี่น้อง เวลามันขึ้นเพิ่นก็ยินดี แต่เวลามันลงเพิ่นก็ซ้ำเติม มันก็เป็นธรรมดา นี่แหละ ไอ้ตัวที่ซ้ำเติมนี่แหละ เราจะทำยังไงให้การซ้ำเติมนี่มันน้อยที่สุด เราก็ต้องคิดไว้นะครับบ่แม่นว่าสิไปหลงระเริงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหลงระเริงกับการใช้ชีวิตที่ว่า มีแต่ความสุขนะครับ เราต้องคิดเผื่อไว้ด้วยพี่น้อง ต้องคิดเผื่อไว้ด้วย คิดเผื่อถึงวันข้างหน้าครับ ชีวิตคนน่ะเป็นเหมือนกันหมด บ่ต่างกันครับ ไม่ต่างกัน อย่าไปมองว่า เขาจะไปให้มันสุด สุด สุดตลอดบ่แม่นครับ ยังไงก็มีลงนะครับ คืออย่างเขาเปรียบไว้พี่น้องว่า ชีวิตคนเรานี่เหมือนพระอาทิตย์ มีขึ้นก็มีลง มันก็แม่นความเพิ่นว่าครับ มันมีขึ้นแล้วก็มีลงครับ มันบ่มีขึ้นตลอด แล้วก็มันก็บ่ลงตลอดครับ ยามขึ้นก็อย่าเหลิง ยามลงก็อย่าท้อ คือเพิ่นว่านะครับ เวลาลงเราก็ทำหน้าที่ของเราไปปกตินี่แหละครับ เวลามันขึ้นก็เหมือนกัน ใช้ชีวิต ให้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ อย่าไปสนใจนะครับ อย่าไปหลงกับคำเพิ่นย้อง อย่าไปสนใจกับคำเพิ่นเว้า เพราะชีวิตคนเราเป็นเบิดครับ ไม่มีอะไรที่มันค้างฟ้าครับ ฝาก FC ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจั่งเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณ FC หลายครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ มาชมนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง เดี๋ยวสิอำลาพาจากพี่น้อง FC ไปประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ซอยกันเบิ่งแล้วก็ซอยกันแชร์นะครับ อาจจะมีคุณค่าบ้าง มีความรู้บ้าง หรือว่าบางคลิปก็อาจจะเลอะเทอะบ้างก็ อย่าว่ากันพี่น้อง บางเที่ยก็ จั่งว่าล่ะช่วงนี้มันก็ยุ่งกับงานครับ ต้องทำงานไปด้วย ต้องอัดคลิปไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งที่สารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดพี่น้อง ก็บ่ได้ไปไกลบ้านครับ วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณ 1,000 กว่าถุงได้คือกันนะครับ วันๆหนึ่งช่วงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 1,000 นะครับ หลักๆต้องผลิตให้ได้ 1,000 นะครับ ขอบคุณ FC หลายครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ จั่งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ